ครับ วันนี้พวกผมจะมาแสดงเรื่องกุฏิทูสกชาดกครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เช้าวันหนึ่ง ในช่วงฤดูฝน ฝนได้ตกลงมาไม่ขาดสาย มีลิงตัวหนึ่งนั่งตากฝนหนาวสั่นอยู่ใกล้ใกล้ ใกล้ของรังนกขมิ้น นกขมิ้นเห็นอาการเช่นนั้น จึงถามด้วยความสงสารสารและความแปลกใจว่า
ท่านลิงท่านมี แขนมีขา มีหัวคล้ายมนุษย์ทำไม แล้วทำไมท่านไม่ไปสร้างที่อยู่เองถึงได้มานั่งหนาวสั่นอยู่แบบนี้
ลิงตอบด้วยความขุ่น ขุ่นขุ่นเคืองว่า
เจ้านกขมิ้น ว่าฉันมีแขนมีขาหัวคล้ายมนุษย์แต่ฉันสมอง ไม่เพียงเหมือนกับมนุษย์หรอก
นกขมิ้นเมื่อได้ฟังเช่นนั้น จึงพูดกลับไปว่า
ท่านลิงถ้าหากท่านอยากให้บรรยายเกิด ท่าน ควรนั้นมีความชั่วทางแต่ทางจิตใจได้เป็นทำลายลิง
เมื่อนกขมิ้นพูดจบ ลิงซึ่งมีมิมีนิสัยพาลเกิดความโมโห นึกในใจว่า เจ้านกขมิ้นกำลังด่าเรา เราจะไม่ให้มันอยู่ในรังนี้ต่อไป จากนั้นลิงได้กระโดด กระโดดเข้าไปหานกขมิ้น นกขมิ้นไหวตัวทันรีบบินไปเกาะกิ่งไม้กิ่งอื่น ลิงได้แต่ทำลายรังของนกขมิ้นจนแหลกหมด แล้วจึงวิ่งหนีที่ไปที่อื่น